สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำฮอร์โมนนมสดไว้ใช้สำหรับรดบอนสีค่ะ ก็คืออันดับแรกที่ต้องเตรียมก็คือ เอ็มร้อย ผงชูรส นม นมจะเป็นนมเปรี้ยวหรือนมจืดนมอะไรก็ได้ค่ะที่มีค่ะ ฮอร์โมนตัวนี้เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้ตลอดนะคะ เราทำใส่ขวดแบบนี้เลย โอเคค่ะ มาเริ่มทำกันเลย โดยมีขวดพลาสติกเปล่าหนึ่งขวดค่ะ แล้วก็ใส่นมลงไป ค่ะ ใส่นมลงไป เก็บไว้ในที่ ในที่ร่มนะคะ ไม่ใช่ที่กลางแดดนะคะ เราทำเสร็จปุ๊บเราสามารถใช้ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องหมักเลย หรือถ้าให้ดีถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็เก็บไว้ได้ค่ะ ใส่นมลงไปค่ะ ใส่นม แล้วก็ตามด้วยผงชูรสค่ะ ผงชูรสตีสักประมาณครึ่ง ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา เพื่อเร่งสี เร่งรากด้วยค่ะ ผงชูรสตัวนี้ ใส่ลงไป โอเค แล้วต่อไปก็จะใส่กระทิงแดงค่ะ กระทิงแดงใส่ เอ่อ หนึ่งฝาค่ะ ใส่หนึ่งฝา ใช้สูตรนี้เป็นประจำนะคะ บอนสีของเราจะได้รากแน่น รากฟู รากขาว รากเดินดี แล้วก็แตกกอไว แตกหน่อไวค่ะ ใส่หนึ่งฝาพอ โอเค ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าเลย เขย่าเข้าไปค่ะ เขย่าให้ทุกอย่างเข้ากันดี เขย่าให้ผงชูรสกับ ร้อยห้าสิบ แล้วก็นมเข้ากันเลยค่ะ เขย่าไปเลย เช็คเช็คเช็คค่ะ โอเค เขย่าไปเลยนะคะ ฮอร์โมนสูตรนี้เก็บไว้ใช้ได้นานค่ะ หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็ได้ค่ะ ถ้าใช้ครั้งเดียวไม่หมด เราสามารถทำแล้วใช้เลยก็ได้ แต่ใช้ครั้ง ใช้ครั้งเดียวไม่หมด แล้วก็ เอ่อ เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ มันเป็นการหมักไปในตัวค่ะ คุณประโยชน์เขามีมากเลยนะคะ นมจะช่วย ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้พืช
ค่ะหลังจากที่ใช้สูตร ฮอร์โมนเร่งไข่
ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์
เร่งสีฮอร์โมนที่บอกข้างต้นไปนะคะ
แล้วเราก็มาดูเอ่อ หลังจากที่เรารดทุกวันนะคะกอต้นบอนสีที่เรารดทุกวันก็จะเป็นแบบนี้
กอก็จะแตกประมาณนี้เลยค่ะดูค่ะลูกเยอะมาก ก็จะแตกกอแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะกอบอนสีที่เรารดทุกวัน
เพียงแค่เราใช้วันละอาทิตย์ละ
แข็งแรงดีมากเลยค่ะ
สองถึงสาม ครั้งหรือ
ค่ะ
อย่างต่ำๆก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ
ยังไงหนูก็ฝากเป็นกำลังใจ
แตกกอแบบนี้เลยนี่ค่ะ ต้นนี้ก็แตกกอเยอะมากเพียงแค่เราใช้นะคะ
ไลค์ กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
ลองใช้ดูนะคะ
เดี๋ยวหนูจะทำคลิปดีๆมาแนะนำอีกนะคะ
ไม่หวงค่ะสูตรนี้แตกกอดีมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูค่ะ ดูค่ะ แตกกอสวยมากค่ะ